อ่าให้ คือเหมือนกับ พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนซ้อม ซ้อมกลางปีอะ ซ้อมครั้งแรกไม่ใช่ซ้อมพูดผิดสอบซ้อม สอบซ้อมคือ สอบซ้อมซ้อมสอบเอาสอบซ้อมดีกว่าเข้าใจไหมสอบกลางปีเอ้า คือเราเรียนกันมา สาม วีคแล้ว ทั้งสามชนิด ทีนี้ทางทีมงาน กับพี่ ได้วางดูแล้วว่าใครถนัดอะไรแบบไหนประเภทไหนแต่ จะเป็นฝ่ายเลือกเพลงให้เอง นะ จะเลือกเพลงให้เองโดยที่ ชื่อวีคนี้เราตั้งชื่อว่า My Minute คือเวลาของฉันละนี่เป็นนาทีของฉัน อ่า คือทุกๆคน จะมีเวลาประมาณ หนึ่งนาทีบวกลบแล้วแต่เพลง ที่มันจะยาวกว่าสั้นกว่านิดหน่อยแต่ว่าประมาณนาทีกว่าๆก็คล้ายๆนี่แหละเพราะว่าเอ่อ ยังเป็นอีกยังเป็น battle อีกชนิดหนึ่ง แต่เป็น battle ประเภทที่ ไม่ได้มาร้องด้วยกัน คนนี้ร้องจบ คนนี้มาร้องต่อ ไม่เกี่ยวกันเลยไม่ต้องมาเอาเอาหลังชนกัน ไม่ได้โชว์ด้วยกันตอนนี้จะเป็นโชว์ของเราเดี่ยวๆซึ่ง เราต้อง ให้ครูเทรนเนอร์เป็นที่ปรึกษาละ ว่า week นี้ หนู ผมควรจะทำโชว์ควรจะออกแบบโชว์ยังไง เพราะว่าคนเดียวแล้ว ปุ๊บคนนี้ไปแล้วเอาคนคนนี้มาเพียงแต่ว่า เอ่อ จะต้องร้องเพลงเดียวกัน battle คือร้องเพลงเดียวกันแต่ร้องกันคนละครั้ง ไม่ได้ร้องด้วยกัน เข้าใจป่ะ นะไม่ได้ร้องด้วยกันคือคนนี้ร้องจบปุ๊บเพลงเดียวกันขึ้นมาเลยท่อนเดียวกันเป๊ะไม่ต้องจับฉลากเหมือนกันเป๊ะ อ่า
ไม่กลัวเลย
อ้าวฟัง เดี๋ยวค่อยซุบซิบ เอ่อ
ไม่กลัว
เข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องเลยเรามีเพลงแรก เพลงแรกมาดูซิว่าจะเป็นใคร
โอ้โห
ค่ะ
เออไม่แน่ รู้จัก
โอ้โห โอเค ทำหน้าเหมือนเจอผี เพลงนี้ชื่อ มนเสียงเพลง นักร้องคือสายันสัญญากับพุ่มพวงดวงจันทร์ เอ่อลองให้ทายกันเล่นๆดีกว่า คือเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
พี่เบนกับปริม
อ่า น้องทายที่ว่าเป็นใคร เบนซ์กับปริม เก่งมากถูกต้อง ออกมาเลยออกมาออกมาอ่าออกมาโชว์ตัวเลย จับมือกัน
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมียาน้ำทิพย์ดวงใจ ไม่คิดจะใครเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอ หวังหาทุกเวลาทุกนาที
อ่ะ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 ไปนั่ง
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ไปนั่ง เห็นมาบอกแล้วสนุก เพลงต่อไปมา
ถังเบียร์ ถังเบียร์ ใช่เบียร์
รู้จักแล้วนี่ปากไม่ตรงกับใจของชินชินวุฒิ ทาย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 
ให้เมียส่งให้
ถังเบียร์กับใคร
ฟลุก
ผู้หญิงนะถังเบียร์ผู้ชาย ผู้หญิงเป็นใคร
เออมุก มุก พี่นัน พี่นัน พี่นัน
ฮะ ถังเบียร์กับเบล โชว์ตัวโชว์ตัว จับมือ
มันช่างมีอะไรไหม
ทำหน้าปุ๊บจับมือ อ่ะ จับมืออ่ะโอเค เจอกัน
แล้วฉันจะเต้นยังไงแล้ว
ต้องฟังเยอะๆเลยจ้าเพลงนี้
เพลงที่สาม เพลงที่สามมา อ่าเพลงนี้ผู้ชายกับผู้ชาย
พี่เทม
ผู้ชายกับผู้ชาย
พี่เทมกับฟลุ๊ก
ชื่อคล้ายๆกันน่ะ
เทนเทน
มาออกมาเทนกับเทน จับมือเตรียมชก เพลงที่สี่ มา
แตงไทยชัวร์
ผู้ชายผู้ชาย
สอง
ฮะ เหินฟ้ากับฟลุก โอเค เพลงที่ห้า ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงสองคน
บ้าเหรอ
ผู้หญิงสองคนใคร
เน่กับมุก
ผิดทั้งคู่ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ฮะ
นันกับ
แนนกับใคร แนนกับแตงไทย ออกมาพบกัน โอเค
พลิกโลกเลย ให้ฉันจะน่ารัก
คือ <coughs> บางบางครั้งเราอาจจะ ทายคลาดเคลื่อนกันนิดหนึ่งเพราะว่า พี่ไม่อยากให้คนที่เคยเจอกันแล้วมาเจอกันอีก อืม นะแต่ว่าก็ยังอยู่ในขอบเขตของความถนัดนั้นอยู่ดี นะ เพลงต่อไป เพลงต่อไป ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ทีมฝันและไฟเป็นใคร ทีมฝากรักเป็นใคร พลาด เต้ย กับเอ ไอ้โนเออเต้ยกับเอใช่ เอาคนบ้าคนบ้าเจอแล้ว อันนี้ก็บ้าอันนี้ก็บ้า แล้วเฮ้
เจอกับพี่ถังอยู่อะไร
เพลงต่อไปเป็นเพลงผู้หญิงสองคน หมายเลขเจ็ด ถูกต้องออกมาเลยทั้งคู่นั่นแหละนั่นเน่เนี่ย
โดนเลยเพลงสากล
ต่อไปเพลงผู้ชายสองคนชายคู่ เบอร์แปด
พี่ต้น
อาชายนี้ บีบออกมา ต้นออกมา
มาแล้ว มาแล้ว
เบอร์เก้าผู้หญิงสามคน เบอร์เก้ามีผู้หญิงสามคน
ในหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของ ขอบคุณที่เธอรักกัน และนี่คือเพลงที่ฉันมอบให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอ
ฝั่งนี้
คือเพลงอะไร
เพลงเพลงแห่งหัวใจ
เพลงแห่ง
ของเนส เอ เอฟ เก้า ทางฝั่งนี้ ถูก ออกมาเลย
เดี๋ยวพี่ถังกระตองเลย
เป็นเพลงประเภทที่
เดี๋ยวพี่ถังกระตองฮะ
ที่เหมาะกับตัวเธอแล้วล่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชิน
เออเสียงมันพี่หยงหยก
เพลงแห่งหัวใจ เพลงแรก คู่สุดท้ายเดินออกมาเลย
หมอลำแน่เลย
<laughs> อ๋อเป็นคนแบบนั้นเหรอ <laughs> ถัง ถังกระตองได้เพลงนี้ ก่อนตาย จาก Big S เก้าแปดหมดหรือยัง เมื่อก่อนหน้านี้เพลงที่แปดตอนหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ดี ทู บี ลืมเรียกชื่อ เจ็ด you เพลงที่เจ็ด You Belong With Me Taylor Swift มามันเมื่อกี้ลืมเรียกชื่อมาเลยพวกเธอกรี๊ดกันฉันจนฉันลืมอ่านชื่อเพลง อ่า